สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตาม ชม YouTube ทางช่องวอยี่สิบห้าปิดตาพังประการนะครับ มื้อนี้ก็เข้าพรรษาได้สองมื้อแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ทุกคนได้มีโอกาสปวารณาตัวเจ้าของนะครับ ว่าสิลดละ หรือว่ามีทิศทางในชีวิตเจ้าของไปในทิศทางใด ในช่วงไตรมาสสามเดือนนี้นะครับ เว้าว่าเป็นพระพัดสิว่ากำลังพันสายตะกรุดครับ ถักสายตะกรุดใหม่ สิแล้วแล้วล่ะ ฝั่งนี้ก็ได้ ได้คืบหนึ่งกับครึ่ง อันนี้ก็คืบแล้วเหลืออีกน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งก็จะแล้วแล้วล่ะครับ เหลืออยู่ปอยนี่ ปอยนี่เบิดก็ ก็คือสิพอนะครับ เพราะว่าวัดไว้แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังสู้อยู่กับอุปสรรคและก็ปัญหา เพื่อที่จะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมายหรือเป้าหมายของแต่ละคน ในมื้อข้างหน้านะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าของพร้อมละ สู้ต่อไปครับพี่น้อง เกิดมาเราก็บ่ได้ใส่เสื้อผ้ามาโลดดอก มาหาเอาทางหน้า ขอให้สู้กับปัญหา ให้ทุกคนแก้ไขปัญหา ฝ่าฟันไปให้ถึงเป้าหมายของเรานะครับ บ่ต้องสนใจดอกครับ บ่ต้องสนใจกับคำดูถูกหรือว่าสิ่งเร้ากระตุ้นให้เราเบิดกำลังใจนะครับ ขอให้เราเฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในแต่ละมื้อไปนะครับ ขอให้เรารู้จักหน้าที่ของเราก็พอ บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอกครับ เกิดมาก็ตายเบิดนะครับ แต่ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี่เราจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตเราไปในทิศทางใด ก็สู้กันไปครับพี่น้อง ความจนไม่มีอยู่ในหมู่ของคนขยัน ตราบใดที่เราขยันแล้วก็มีความพยายามที่จะหลุดพ้นในตรงนั้น เราก็มองเห็นแสงรำไรแล้วครับ คือจั่งผมเฮ็ดช่อง YouTube ช่อง วอยี่สิบห้าปิดตาพังพระกาฬนี่แหละ ผมก็ค่อยเฮ็ดไปค่อยมีหยังก็ค่อยลงไปเรื่อยเรื่อยครับ คนที่บ่ประสบความสำเร็จ สอนผู้อื่นมันก็ยากที่จะมีคนมาฟังมีคนมาเบิ่งนะครับ ส่วนใหญ่เป็นนิสัยของคนเราที่มักไปเบิ่งคนที่เขาประสบความสำเร็จเลย แต่ว่าบ่เบิ่งคนที่ เขากำลังเฮ็ดอยู่ กำลังที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จจั่งซี้นะครับ ก็คือเว้าง่ายง่ายว่าโดดข้ามนะครับ โดดข้ามไปเบิ่ง สั่วคนที่เขาจะประสบความสำเร็จนั้น เขาก็ล้มเหลวมาจักเท่าใดเที่ย จั่งใดก็ขอให้ทุกคนมีเป้าหมายของเจ้าของนะครับ หมู่หลายหลายคือบ่ไปบอกให้เขากดติดตามกดนั่นกดนี่แหน่ มันบ่จำเป็นดอกครับ อันนี้ผมเฮ็ดไปก็เฮ็ดเพื่อว่าอนาคตโดนไปเราสิได้ย้อนมาเบิ่งเราว่าเราอยู่ในกรุงเทพนี่เราเฮ็ดหยังแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแต่ละวัน บ่ต้องมีเทคนิคมาแลกซับแลกอิหยังกันนะครับ ถ้าช่องมันดีหรือว่ามีเนื้อหามีสาระ บ่ต้องบอกเขากดติดตามเขาก็กดติดตามดอกครับ ถ้าบ่มีผู้ติดตามหรือว่าหยังเราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยของเราไปนั่นแหละครับ บ่ต้องไปใส่ใจบ่ต้องไปมองหาคนติดตามหรือว่ายอดวิวอิหยัง จักมื้อหนึ่งมันก็อาจจะมีคนติดตามก็ได้ หรืออาจจะบ่มีก็ได้ อันนี้เว้าเรื่องช่อง ช่องที่เฮ็ดขึ้นมานี่ครับ ช่อง YouTube วอยี่สิบห้าปิดตาพังพระกาฬนี่ จักสิสอนจั่งใดล่ะครับ อั่น ถักสายตะกรุดก็ดาย มันก็บ่ยากดอก อั่น ท่านถ้าเบิ่งตัวที่ผมเอี้ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวานี่ก็บ่ยากครับ ซาผมเฮ็ดมานี่ก็ถ้าผู้เพิ่นสังเกตเพิ่นก็สิเฮ็ดคราวเดียวก็สิเป็นดอก ผมก็บ่อยากสอน หรือว่า อธิบายอิหยังนะครับ มัน มันก็แค่ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา ถ้าเพิ่นจะเฮ็ด ถ้าผู้มีเวลาว่าง บ่อยากไปซื้อนะครับ เส้นหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ เนี่ยถ้ามันมาอยู่ทางนี้ก็เอาเอี้ยวมาก็สอดคล้องซื่อๆครับ สลับกันซื่อๆเป็นถักขาบาท เว้าประสบการณ์นั่นนี่ให้ฟังกันซื่อๆนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยหยังไปเรื่อยๆนะครับ ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เพิ่นว่า อยู่ได้กับอยู่เป็น แตกต่างกันครับ เว้าไปหยังล่ะ บ่มีสาระดอก จั่งใดก็ให้พี่น้องทุกคนสู้สู้เด้อครับ บ่ว่าอยู่เมืองหลวง อยู่ต่างจังหวัด อยู่ย่านอุตสาหกรรม หรือว่าอยู่หม้องใดก็อย่าที่จากบ้านเมืองเรามา จากบ้าน จากครอบครัวเรามาก็ขอให้สู้ครับ มีเวลาก็จั่งกลับไปหาเพิ่นเบิ่งพ่อแม่เรานะครับ แต่ก็ขอเตือนว่าอย่าอ้างแต่ว่าบ่มีเวลา บ่มีเวลา พยายามหาเวลาไปหาเพิ่นนะครับ คันได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีอายุมั่นวรรณะนั้นให้ผ่องใสนะครับ สุขก็ขอให้สุขทั้งกายใจ พละนั้นก็ขอให้มี กำลังวังชา เพื่อที่จะสู้กับปัญหา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม คลิปนี้ก็มาเว้า มาจาภาษาบ้านๆให้ฟังนะครับ เอฟ ซี ผมก็สิบ่มีคนไทยดอก ผมบ่ได้เว้าไทย ลงในคลิปจักเที่ยคือสิบ่มีดอกคือ สำบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สิแล้วแล้วล่ะ เหลืออยู่น้อยเดียว โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมาครับผม